เริ่มจับเวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธัญชนก ตันหรรษ์ ผู้สมัครตำแหน่งเหรัญญิกหมายเลขหนึ่ง วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงการชื่อกล่องสุ่มลุ้นโชคค่ะ หลายคนก็คงสงสัยว่าทำไมถึงชื่อโครงการนี้ งั้นเรามาดูโจทย์ของโครงการนี้ก่อนดีกว่าค่ะ ตามโครงการนี้โจทย์บอกว่าในเดือนถัดไปคณะกรรมการนักเรียนต้องจัดงานที่ต้องใช้เงินจำนวนประมาณ ห้าหมื่น บาทในการจัดงานสองงานใหญ่ ซึ่งในปัจจุบันคณะกรรมการนักเรียนมีงบประมาณ ห้าพัน บาท และไม่สามารถขอสปอนเซอร์ได้ พูดง่ายๆก็คือทำให้ ห้าพัน เป็น ห้าหมื่น บาทในหนึ่งเดือนค่ะ ฟังดูยากใช่ไหมล่ะคะ ใช่ค่ะ มันยาก แต่ว่าดิฉันมีแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้ค่ะ ตามชื่อโครงการนี้นะคะ เราจะหางบประมาณโดยการขายนะคะ ตามชื่อโครงการนี้นะคะ เราจะหางบประมาณโดยการขายกล่องสุ่ม ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในโลกออนไลน์ โดยการขายกล่องสุ่มนี้ สินค้าที่เราจะนำไปใส่ในกล่อง เป็นสินค้าที่พรีเมียมที่ดีไซน์จากคณะกรรมการนักเรียน จึงไม่สามารถหาซื้อที่อื่นได้ เราจะขายทั้งหมด สามร้อย กล่อง ราคากล่องละ สองร้อย บาท ถ้าเราขายได้หมดจะทำได้ยอดเงิน หกหมื่น บาทค่ะ ระยะเวลาของการทำงานนี้จะแบ่งเป็น สาม ส่วนคร่าวๆ ตามตารางนี้ค่ะ ซึ่งในส่วนที่สองอาจปรับเปลี่ยนได้ ถ้าหากดีไซน์สินค้าได้เร็วขึ้น ในส่วนของการคำนวณงบประมาณ ดิฉันได้รวบรวมค่าใช้จ่ายในการผลิตสินค้าตามตารางนี้ค่ะ ในตารางจะเห็นว่าการใช้งบประมาณอาจเกินต้นทุนที่ได้รับมาซึ่งคือ ห้าพัน แต่เมื่อนำมาหักกับยอดขายจะทำจะยังคงทำให้มีเงินตามเป้าหมายค่ะ ในส่วนสุดท้ายแผนการรับมือสำรอง ในส่วนนี้เราจะต้องคาดการณ์ถึงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยปัญหาที่พบบ่อยในการขายกล่องสุ่ม คือ สินค้าที่สั่งมาไม่ผลิตไม่ทันหรือชำรุด หรือผู้ซื้อไม่พอใจในการ หรือผู้ซื้อไม่พอใจในสินค้าที่ได้รับ และมีวิธีการแก้ไขปัญหาดังนี้ค่ะ ยกตัวอย่างในการยกตัวอย่างในปัญหาสินค้าผลิตหรือส่งมาไม่ทันนะคะ เราจะแก้ไขโดยพิมพ์คูปองเพื่อให้ผู้ซื้อรับสินค้าได้เมื่อสินค้าถูกส่งถึงคณะกรรมการนักเรียนแล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามปัญหาอื่นๆที่อาจคาดไม่คิดอาจสามารถเกิดขึ้นได้ ในการนี้เราควรพิจารณาสถานการณ์ให้ดีและช่วยกันหาทางแก้ไขปัญหาค่ะ ดิฉัน นางสาวธัญชนก ตันหรรษ์ ผู้สมัครตำแหน่งเหรัญญิกหมายเลขหนึ่ง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณผู้เข้าสมัครตำแหน่งเหรัญญิกหมายเลขหนึ่ง นางสาวธัญชนก ตันหรรษ์ค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ
สวัสดีค่ะ หากคุณมีเงินอยู่ ห้าพัน บาทในมือ คุณจะทำอย่างไรให้ได้งบ สิบ เท่าภายใน หนึ่ง เดือน โดยไม่สามารถขอสปอนเซอร์ได้สำหรับดิฉัน ดิฉันขอเสนอโครงการ คุกกี้ฝากบอกค่ะ โดยโครงการคุกกี้ฝากบอกของเรานะคะ จะเป็นโครงการต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์ โดยทางคณะกรรมการนักเรียนนะคะ จะมีการเปิด pre-order คุกกี้ค่ะ ทั้งในรูปแบบออนไลน์แล้วก็ onsite แถมโปสการ์ดเล็กๆให้สามารถเขียนอะไรก็ได้ฝากบอกคุณครูหรือว่าเพื่อนๆในตึกนั่นเองค่ะ โดยเราจะขายคุกกี้นะคะอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทถ้วนค่ะ เราคาดการณ์ว่าจะขายทั้งหมด ห้าร้อย ชิ้นนะคะ ซึ่งคิดเป็น สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมดค่ะ ด้วยความที่เราขายค่อนข้างเยอะนะคะทำให้ต้นทุนของเรานะคะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท คาดการณ์ว่าจะขายได้กำไรทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สำหรับโครงการถัดไปนะคะ ก็คือโครงการเตรียมอุดมเว็บไซต์นั่นเองค่ะ โดยเราเห็นนะคะว่านักเรียนเตรียมอุดมหลายห้องเนี่ยมีการจัดทำหนังสือเพื่อเป็นแนวทางให้กับนักเรียนนะคะ แล้วก็ยังมีหลายคนนะคะที่แบบแจกชีตสรุปหรือว่าขายชีตสรุป เราก็เลยคิดว่าเราจะจัดทำเว็บไซต์ที่รวมแหล่งรวมระหว่างหนังสือแล้วก็ชีตสรุปเข้าไว้ด้วยกันค่ะ ซึ่งเราคาดว่านะคะเราจะหักค่าบริการจัดการเว็บไซต์แล้วก็ค่าโปรโมททั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทั้งหมดค่ะ อ้างอิงจากสถิติการขายหนังสือในปีนี้นะคะ คาดว่าจะขายได้ทั้งหมดห้องละ สามพันห้าร้อย บาท คาดการณ์ว่ามีทั้งหมด ห้า ห้อง ได้รับเงินรวม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับชีตสรุปรายบุคคลนะคะ เราคาดว่าจะขายได้ สองร้อย บาทต่อบุคคล จำนวน สิบห้า บุคคล ได้ทั้งหมด สามพัน บาท รวมได้แล้วได้แล้วได้รับโครงการจากโครงการทั้งสิ้นนะคะ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ต่อไปนะคะ โครงการการแข่งขันกีฬา e-sport นั่นเองค่ะ โดยเรานะคะจะมีทั้งหมด สาม รายการ อาร์ โอ วี Valorant แล้วก็ Dead by Daylight ค่ะ โดยเราจะคิดค่าสมัครทีมละ สองร้อย บาทค่ะ ตกเฉลี่ยแล้วคนละ สี่สิบ บาทนะคะ อาร์ โอ วี จากสถิติ งานการแข่งขันที่กีฬาสีนะคะ คาดว่าจะขายได้ คาดว่าจะมีผู้สมัครทั้งหมด สามสิบห้า ทีมได้รับเงินรวม ห้าพัน บาท ส่วน Valorant แล้วก็ Dead by Daylight นะคะ คาดว่าจะมีผู้สมัคร รายการละ ยี่สิบ ทีมขายได้ เอ้ย รับสมัครได้รายการละ สามพัน บาท ได้รวมได้รับกำไรทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ สำหรับโครงการถัดไปนะคะ คือโครงการเตรียมอุดมสอยดาวค่ะ เราเราจะมีฉลากสอยดาวทั้งหมด หนึ่งพัน ใบ ขายใบละ ยี่สิบ บาท ลุ้นรับของรางวัลมูลค่ากว่าทั้งสิ้น เก้าพันห้าร้อย บาท จำนวน เจ็ดสิบห้า รางวัลนะคะ อย่างที่เห็นในสไลด์ได้เลยค่ะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายยิบย่อยนะคะ อย่างที่เห็นในสไลด์ได้เลยค่ะ รวมแล้วค่าใช้จ่ายสำหรับสอยดาวนะคะ รวม หนึ่งหมื่น บาท กำไร หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และนี่ก็คือตารางรายรับรายจ่ายของเรานะคะ โดยเราขอหมายเหตุรายจ่ายไว้ก็คือเป็นรายจ่ายก่อนที่ได้ได้รับรายรับเท่านั้นค่ะ สำหรับเรามีแผนการรับมือสำรองนะคะ ในกรณีที่ได้เงินไม่ตรงตามเป้านะคะ เราก็จะมีการเปิดหมวกนะคะ รับโดยรับงานรับสมัครคนสามวงนะคะ ผ่าน Google Form แล้วก็ถ้าสมมติมาก็จะมีเกียรติบัตรให้ด้วยค่ะ ได้รับเงินรวม สามพัน บาทค่ะ สุดท้ายขอฝากไว้ด้วยนะคะ คิดถึงเงิน คิดถึงทอง คิดถึงเบอร์สอง ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณผู้เข้าสมัครตำแหน่งเหรัญญิกนะคะ หมายเลขสอง นางสาวปุณณิศา ลีลาวรเศรษฐ์ค่ะ หมายเล สาม นางสาวแพรวา ศรีวณิชค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแพรวา นางสาวแพรวาศิวนิชนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ห้อง แปดสี่สอง ผู้สมัครคณะกรรมการนักเรียน ตำแหน่งเหรัญญิก หมายเลข สาม หมายเลข สาม ค่ะ
เริ่มจับเวลาได้ค่ะ
ค่ะจากสถานการณ์ที่เราได้รับนะคะ ก็คือเราจะแบ่งเป็นงบประมาณเนี่ย เราจะมีทุนทั้งหมด ห้าพัน บาท และเราจะมีงบประมาณที่ต้องหาเพิ่มเติมอีกทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน บาท โดยเราจะต้องหางบประมาณรวมทั้งหมดเป็นทั้งเป็นเงินทั้งหมด ห้าหมื่น บาทค่ะ และจากคำถามข้อแรกที่เราได้รับนะคะ ดิฉันขออนุญาตแบ่งงบประมาณออกเป็นทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกันค่ะ งบประมาณก้อนแรกนะคะ ก็คืองบประมาณทั้งหมด หนึ่งพัน บาทค่ะ ดิฉันจะจัดทำซุ้มขายอาหารของทางคณะกรรมการนักเรียนค่ะ โดยมีการ pre-order สินค้าเนี่ยเพื่อนำเงินมาหมุนก่อนนะคะ แล้วก็งบประมาณส่วนที่สองนะคะ ก็จะแบ่งเป็น สี่พัน บาท โดยจะจัดทำสินค้าที่ระลึกจากทางคณะกรรมการนักเรียนขายค่ะ โดยดิฉันมีสินค้ามาเสนอดังนี้ ได้แก่ร่มพับสองตอน wristband กระเป๋าผ้า หมวกกระติกน้ำเก็บความเย็น และ power bank ค่ะ โดยดิฉันจะเลือกสินค้าออกเป็นสองอย่างนะคะ ก็คือร่มพับสองตอน เพราะว่าเด็กเตรียมทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะฤดูร้อนหรือฤดูฝนเนี่ย ก็จะมีการใช้ร่มตลอดเวลาเลยละค่ะ แล้วก็ wristband นะคะ เป็นสินค้าที่ระลึกที่มีความยอดนิยมสำหรับเด็กใน Triam Udom เลยค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่จัดทำขึ้นในทุกๆปีเลยนะคะ และจากข้อที่สองที่ได้รับนะคะ งบประมาณส่วนแรกนะคะ หนึ่งพัน บาท ดิฉันจะมีการเปิด pre-order สินค้าเป็นเวลาทั้งหมด สาม วัน และปิดออเดอร์สินค้า ปิด pre-order สินค้าเป็นเวลา สอง วันก่อนวันงานทาง Google Form ค่ะ แล้วก็จะมีการนำสินำงบประมาณที่ได้จากการ pre-order มีการเก็บเงินเลยนะคะ จะมานำมาซื้อวัตถุดิบแล้วก็ต้นทุนค่ะ และนอกจากนี้นะคะ งบประมาณ หนึ่งพัน บาทที่เหลือเนี่ย เราจะนำไปซื้อสินค้าเพิ่มเติมให้สำหรับลูกค้าในรอบ walk in ค่ะ และงบประมาณส่วนที่สองนะคะ คืองบประมาณทั้งหมด สี่พัน บาทที่เราเหลืออยู่ค่ะ เราจะมีการแบ่งไทม์ไลน์ดังนี้ค่ะ ออกแบบสินค้าพร้อมติดต่อเป็นเวลา สาม วัน เปิด pre-order สาม วัน ผลิตสินค้า เจ็ด วัน จัดส่งสินค้าเป็นระยะเวลา สาม วันค่ะ และถ้าหากช่วงนั้นโรงเรียนมีกิจกรรม ก็จะมีการนำสินค้ามาจัดจำหน่ายค่ะ และส่วนต่อไปนะคะ เป็นการลบคำนวณงบประมาณคร่าวๆนะคะ อันนี้อ้างอิงจากแบบทดสอบคุณสมบัติในงาน ที ยู Music Live นะคะ เราจะได้งบประมาณจากการขายน้ำแข็งใส เก้าสิบห้าถ้วยถ้วยละ สามสิบห้า บาท เป็นงบประมาณทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า บาทค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราจะจัดขายร่มพับนะคะ เราจะมีการคำนวณคำนวณต้นทุนคร่าวๆดังนี้ เราจะขายทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบเก้า คัน ขออภัยค่ะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคันนะคะ ขายขั้นต่ำทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ คัน และได้รายได้ทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ และนอกจากนี้นะคะ wristband ค่ะ อันนี้จะขึ้นต้นทุนจะอยู่ขึ้นอยู่กับปริมาณที่สั่งค่ะ ขายขั้นต่ำหนึ่งร้อย ชิ้นค่ะ ชิ้นละ สามสิบแปด บาท รวมเป็นเงิน สามพันแปดร้อย บาท เมื่อเราคำนวณทุกอย่างนะคะ เราจะได้กำไร และรวมต้นทุนก้อนแรกเนี่ย ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า บาทค่ะ อันนี้เป็นแผนการรับมือสำรองคร่าวๆนะคะ ก็ถ้าหากหาเงินไม่ได้ตามจำนวนที่ต้องการเนี่ย ก็อาจจะมีกา ไปเล่นกิจกรรมเปิดหมวกหรือว่าทำดนตรีสาธารณะขึ้นทางในและนอกโรงเรียน งบ เงินเท่านั้นที่น้อง everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน แต่ว่าปัญหาเรื่องเงินน้องแพรวาไม่ลงหรอกค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะ ขอขอบคุณผู้เข้าสมัครตำแหน่งเหรัญญิกหมายเลขสามนางสาวแพรวาศรีวณิชค่ะ ตำแหน่งเหรัญญิกนางสาวแพรวอินการ พงษ์พัชราธรเทพค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวอินการพงษ์พัชราธรเทพ ผู้ลงสมัครตำแหน่งเหรัญญิกเบอร์สี่นะคะ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงการเพื่อสรรหางบประมาณให้คณะกรรมการนักเรียนค่ะ โดยเราจะทำการขายสินค้าและมีการแบ่งกลุ่มเป้าหมายลูกค้าเป็น สอง ประเภท คือ หนึ่ง นักเรียนเตรียมอุดมศึกษา และ สอง ผู้ปกครองหรือศิษย์เก่าค่ะ เหตุผลที่มีการแบ่งอย่างนี้นะคะ เพื่อ หนึ่ง จะสามารถครอบคลุมผู้ซื้อได้หลากหลายประเภท เพื่อมุ่งสู่งบประมาณที่ต้องการ สอง เพื่อสามารถผลิตสินค้าที่ตรงตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายลูกค้านั้นๆ และ สาม เพื่อสามารถเป็นแผนสำรองไปในตัว หากมีปัญหาเรื่องยอดสั่งซื้อของกลุ่มเป้าหมายลูกค้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งค่ะ เราจะทำการเปิดให้ pre-order ในช่วง สิบ วันแรกของเดือน และเริ่มทำการจัดส่งในวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ รวมถึงจะมีการจ่ายค่าส่ง สี่สิบ บาท หรือสามารถเลือกรับที่โรงเรียนเตรียมอุดมค่ะ สินค้าที่จะผลิตสำหรับนักเรียนนะคะ มีกระเป๋าผ้าทรงแบน เซตโปสการ์ด สาม ลาย และบัตรติดรถไฟฟ้าแบบ สอง ด้านค่ะ รายละเอียดและราคาสามารถดูได้ตามนี้เลยนะคะ รวมถึงจะมีการขายแบบเป็นเซตสินค้า ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสินค้าที่จะผลิตสำหรับผู้ปกครองหรือศิษย์เก่าค่ะ มีเสื้อผ้าฝ้ายแบบไซส์ L เพื่อที่ทุกคนจะสามารถสวมใส่ได้ และพับใส่ค่ะ รวมถึงมีการขายแบบเป็นเซตสินค้า ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาและรายละเอียดสามารถดูได้ตามนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตารางสรุปต้นทุน ราคาขาย และกำไรที่จะได้รับจากการขายสินค้าเหล่านี้ค่ะ สำหรับสินค้าที่มีช่วงราคาสูงขึ้นมา จะได้กำไรอยู่ในช่วง หนึ่งร้อย บาท ส่วนสินค้าที่มีราคาถูกลงมา จะได้กำไรอยู่ในช่วง สามสิบ บาทนะคะ สรุปนะคะ เป้าหมายงบประมาณที่ต้องการคือเงิน ห้าหมื่น บาท งบประมาณที่มีในปัจจุบัน ซึ่งสามารถใช้เป็นต้นทุนและเงินหมุนก่อนที่จะได้รับเงินจากการ pre-order จำนวน ห้าพัน บาท และเป้าหมายกำไรที่ต้องได้รับคือ สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ทีนี้เนื่องจากเราไม่สามารถทราบยอดสั่งซื้อในสถานการณ์จริงได้ จึงขอสมมุติเป็นกรณีสมมุติ สอง รูปแบบนะคะ รูปแบบแรก กรณีที่ผู้ซื้อซื้อสินค้าแบบแยก โดยกำหนดให้สินค้าที่มีราคาสูงขึ้นมา มียอดออเดอร์ หนึ่งร้อย ออเดอร์ และสินค้าที่มีราคาต่ำลงมา มียอดออเดอร์ สองร้อย ออเดอร์ จะได้กำไร สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทค่ะ ส่วนในกรณีที่สองนะคะ กำหนดให้นักเรียน Triam Udomศึกษา สั่งซื้อเซ็ตสินค้า สองร้อย ออเดอร์ ส่วนผู้ปกครองสั่งเป็นจำนวน หนึ่งร้อย ออเดอร์ จะได้กำไรทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทค่ะ แน่นอนว่าในสถานการณ์จริงจะเป็นการคละกันระหว่าง สอง กรณีนี้นะคะ แต่ยอดสั่งซื้อที่เห็นนี้เป็นไปได้จริง และแสดงให้เห็นว่าโครงการของเราสามารถมุ่งสู่งบประมาณที่ต้องการค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นช่องทางการโปรโมตต่างๆ จะมีโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆ การประชาสัมพันธ์ตามห้อง และโปสเตอร์โปรโมตตามห้องเรียนค่ะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ
ขอขอบคุณผู้เข้าสมัครตำแหน่งเหรัญญิกหมายเลขสี่ นางสาวแพรวอินกานต์ พงษ์พัชราธรเทพค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสิริเกษมพนมชัยชัยวัฒน์ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน โรงเรียน Triam Udom Student Committee หมายเลขหมายเลขห้าตำแหน่งเหรัญญิกของชาชาอีกทีนะครับเหรัญญิกหมายเลขห้าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
เริ่มจับเวลาค่ะ
จากโจทย์ที่กำหนดให้ครับ ผมได้ศึกษาค้นคว้า คิด วิเคราะห์ และแยกแยะมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว ผมก็ได้ข้อสรุปเป็นโครงการ Triam Udom เอาท์เลทนี่เองครับ ทุกคนสงสัยกันไหมครับว่า Triam Udom เอาท์เลทคืออะไร Triam Udom เอาท์เลทนะครับคือสถานที่ที่ให้นักเรียนโรงเรียน Triam Udom Student Committee ได้มาเลือกซื้อสินค้าจากคณะกรรมการนักเรียน เปรียบเสมือนของฝากของที่ระลึกของติดตัวที่เห็นแล้วก็รู้เลยว่าเป็นเด็ก Triam Udom นั่นเองครับ โดยสินค้าของ Triam Udom เอาท์เลทนะครับมีดังนี้ หนึ่ง หนังสือครับ หนังสือนี้ไม่ใช่หนังสือปิ่นไทยอย่างที่เรารู้จักกันนะครับ แต่เป็นหนังสือที่ทางผู้สมัครได้คิดขึ้นมาเอง โดยเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับ fact ต่างๆ รวมทั้งตำนานและสิ่งลี้ลับเกี่ยวกับ Triam Udom ครับสองครับ คือตุ๊กตาครับ เอ๊ะแล้วตุ๊กตามันแตกต่างจากของคนอื่นยังไง ตุ๊กตาเองครับเป็นตุ๊กตาลวดลาย Triam Udom Student Committee นั่นเองครับ และสิ่งสุดท้ายคือหมวกครับ หมวกจะเป็นลวดลาย Triam Udom Student Committee อีกเช่นกันครับ โดยรูปภาพแทนสินค้า โดยรูปภาพแทนสินค้านี้นะครับไม่ใช่รูปภาพสินค้าตามความเป็นตามความเป็นจริงนะครับ ต่อมาครับคือตารางราคาต้นทุนของสินค้าแต่ละชนิดครับ โดยราคาที่ปรากฏก็จะเป็นราคาที่ผู้สมัครได้ติดต่อกับทางบริษัทผลิตสินค้าชนิดนั้นๆ และได้ข้อสรุปราคาต้นทุนเป็นดังนี้เลยครับ และต่อจากตารางราคาต้นทุนของสินค้าแต่ละชนิดนะครับ ก็จะเป็นราคาตารางตารางราคากำไรครับ โดยกำไรทั้งหมดของหนังสือจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท ตุ๊กตาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท และหมวกอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทครับ รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกหมื่นสามพัน บาทครับ ทั้งนี้นะครับขึ้นอยู่กับปริมาณของของสินค้าที่เราสั่งไปครับ โดยสินค้าที่สั่งไปก็จะต้องมากกว่า สองร้อย หนึ่งร้อย และ สองร้อย หน่วยตามลำดับครับ ต่อมาครับเป็นไทม์ไลน์ของโครงการ Triam Udom เอาท์เลทนี่ครับ โดย week ที่หนึ่งถึงสองนะครับจะเป็นเวลาเปิด pre-order สินค้าครับ week ที่สามเป็นเวลาเริ่มสั่งผลิตสินค้าครับ week ที่สี่ ห้าเป็นเวลาผลิตสินค้า และ week ที่หกเป็นเวลากระจายสินค้า และก็วางขายสินค้าครับ ในส่วนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือแผนการรับมือสำรองครับหนึ่งคือขยายระยะเวลา pre-order ครับสองครับคือโปรโมทสินค้าเพิ่มเติมผ่านช่องทางแพลตฟอร์มต่างๆของกนและสามคือเพิ่มช่องทางการขายไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มต่างๆนั่นเองครับ และผมขอปิดจบการโชว์ของของผมด้วยสโลแกนที่เชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยได้ยินมาบ้างครับ ผมพร้อมพร้อมเข้าใจพร้อมรับฟังและพร้อมทำงาน ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณผู้เข้าสมัครตำแหน่งเหรัญญิกหมายเลขห้า นายสิริเกษมพนมชัยชยวัฒน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิชาการมากหมู่ผู้ลงสมัครคณะกรรมการนักเรียนตำแหน่งเหรัญญิกหมายเลขหกค่ะ
เริ่มจับเวลาค่ะ
ค่ะ เนื่องจากโจทย์ที่ดิฉันได้รับนะคะ นั่นก็คือการจัดหางบประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท ในระยะเวลาหนึ่งเดือน ดิฉันจึงได้ไอเดียงานการจัดเตรียมอุดมแฟร์ขึ้นมาค่ะ เตรียมอุดมแฟร์นะคะ เตรียมอุดมแฟร์คืออะไร เตรียมอุดมแฟร์เนี่ย คือตลาดนัดขนาดย่อมที่จัดขึ้นโดยนักเรียนเตรียมอุดมศึกษา ให้นักเรียนทุกคนนะคะ สามารถจัดจำหน่ายสินค้าจำหน่ายอาหาร อีกทั้งยังมีดนตรีสดนะคะ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนเตรียมอุดมศึกษา ได้แสดงความสามารถด้านดนตรีและความกล้าแสดงออกอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการวางแผนโครงการในระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะ อันนี้จะเป็นแผนโครงการคร่าวๆนะคะ ค่ะกิจกรรมภายในงานนะคะ จะมี หนึ่ง บูธจำหน่ายสินค้าและอาหารทั้งหมด ยี่สิบ บูธ สอง วงดนตรีของนักเรียนเตรียมอุดมศึกษา สาม บูธจำหน่ายสินค้าและอาหารของคณะกรรมการนักเรียนค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นสถานที่จัดงานนะคะ สถานที่จัดงานค่ะ จะจัดบริเวณหน้าลานหม่อมหลวงปิ่นถึงตึกสองค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นรายละเอียดการจัดหางบประมาณค่ะ รายละเอียดการจัดหางบประมาณจะมีทั้งหมด สอง วิธีนะคะ นั่นก็คือการเก็บค่าเช่าบูธจำหน่ายสินค้าและอาหาร และ สอง การจำหน่ายสินค้าและอาหารของคณะกรรมการนักเรียนค่ะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นรายละเอียดงบประมาณที่คาดว่าจะได้รับนะคะ งบประมาณที่คาดจะว่าจะได้รับนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ โดยสามารถอ่านรายละเอียดได้ดังภาพเลยนะคะ ค่ะ ต่อมาจะเป็นแผนการรับมือสำรองก่อนวันงานค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น หากนักเรียนสนใจจัดตั้งบูธไม่ถึง ยี่สิบ บูธเนี่ย เราจะมีการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมและขยายเวลาการรับสมัครค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแผนการรับมือสำรองในวันงานค่ะ แผนการรับมือสำรองในวันงานนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หากมี หากมีผู้สนใจเข้าร่วมงานเนี่ย ในวันแรกมากนะคะ วันที่สองเนี่ยเราจะเว้นระยะห่างของแต่ละบูธให้มากขึ้น เพื่อให้ลดการแออัดนะคะ แล้วก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าออกอย่างสะดวกค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันก็ขอฝากเหรัญญิกเบอร์หกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ เจ็ดกุมภาพันธ์อย่าลืมมาเลือกตั้งกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณผู้เข้าสมัครตำแหน่งเหรัญญิกหมายเลขหกค่ะ นางสาวนิชการมากหมู่